หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางชาก้าฮิสลอปอดีตผู้รักษาประตูจอมพเนจรที่ผ่านการลงสนามให้กับหลายทีมในเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้ว เขาได้ถูกเชิญมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษของทาง ESPN สำนักข่าวระดับโลกหลังจากพวกเขามีการจัด 5 อันดับของนักเตะที่มีความสำคัญต่อทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรามากที่สุดในช่วงเวลานี้ ในลิสต์ดังกล่าวข้างต้นนั้นเองทาง ESPN ก็มีการยกให้เวอร์กิลฟานไดค์ปะกลังกัปตันทีมของเรามาเป็นอันดับที่ 1 เหนือกว่าทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ที่เข้าป้ายมาเป็นเพียงอันดับที่ 2 ก่อนจะตามมาด้วยทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมไรอันกราเวนแบร์มิดฟิลด์ฟอร์มแรงและอิบราฮิมาโคนาเต้เซ็นเตอร์ฮับพันแกร่งของเราตามลำดับ อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขานำลิสต์ดังกล่าวข้างต้นไปสอบถามความคิดเห็นของทางฮิสลอปเขากลับไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ได้อันดับที่ 1 หรือนักเตะที่มีความสำคัญต่อทีมของเรามากที่สุดในปัจจุบันที่ซึ่งทางฮิสลอปก็เชื่อว่ามันสมควรจะเป็นทางซาร่ามากกว่าฟานได ผมเองก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่หรอกนะกับลิสต์ดังกล่าวนี้ฮิสลอปกล่าว เพราะในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วอันดับที่ 3 อันดับที่ 4 และอันดับที่ 5 บางทีคุณอาจจะสามารถโต้แย้งและมีการถกเถียงกันได้ แต่สำหรับตัวของผมแล้วโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะต้องอยู่เหนือกว่าทางเวอร์กิลฟานไดในลิสต์นี้นะผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลจะไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมเดิมอีกต่อไปหากขาดประตูของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดังนั้นสำหรับตัวของผมเองแล้วเขาจึงมีความสำคัญต่อทีมของพวกเขามากกว่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมบรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายถึงหันกันไปจับจ้องเกี่ยวกับสัญญาของเขามากกว่าคนอื่นๆจริงไหมล่ะ เมื่อเป็นเช่นนั้นผมก็เลยไม่เห็นด้วยกับลิสต์ที่เขียนขึ้นมานี้เพราะโดยส่วนตัวแล้วผมก็ยกให้ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลในชั่วโมงนี้เลยล่ะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นร้อนที่เกี่ยวกับอนาคตของทางคีวินคิลิเฮอร์ในด่านจอมหนึบของทีมเรากันบ้าง หลังจากเขากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นระหว่างที่ทางอาริสันเบเกอร์กำลังรักษาตัวจากปัญหาอาการบาดเจ็บ ก่อนหน้านี้มันก็เพิ่งจะมีรายงานข่าวออกมาว่าเจ้าตัวเตรียมเข้าพูดคุยอนาคตของเขากับทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนและหากทีมไม่สามารถที่จะการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับเขาได้เจ้าตัวเองก็พร้อมพิจารณาเรื่องการย้ายออกจากสโมสรรวมไปถึงขั้นอาจจะขอขึ้นบัญชีย้ายทีมหลังจากสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้ แต่ล่าสุดทางโทนี่คัสคาริโนอดีตดาวเตะของทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีก็ออกมาเตือนทางลิเวอร์พูลเลยว่ามันจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่หากปล่อยให้เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้น พวกเขาต้องให้คีวิน คีเลเฮอร์ขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมได้แล้วนะคัสคาริโนกล่าว เขาเป็นผู้รักษาประตูที่สุดยอดแล้วก็น่าทึ่งมากๆด้วยจากสิ่งที่ผมเห็นในตัวของทางคิลิเฮอร์นั้นเขาเติบโตขึ้นมาและก็มีพัฒนาการแบบก้าวกระโดดในทุกๆปี ผมคิดว่ามันจะเป็นความผิดพลาดมหันต์เลยหากลิเวอร์พูลปล่อยให้เขาย้ายทีมออกไป ในอีกด้านหนึ่งอาร์เนอร์สล็อตอาจจะมองที่เขาและคิดว่านี่คืออนาคตของเราแต่ในตอนนี้อาริสันเบเกอร์ยังคงเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอยู่ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเลยว่าเมื่อมันถึงเวลานั้นที่ทางอาริสันฟิตกลับมาพร้อมจะลงเล่นจริงๆเขาจะกล้า drop คิลิเฮอร์หรือไม่เพราะผมก็ไม่มั่นใจในเรื่องนั้นเลยผมคิดว่าเขามีการแสดงผลงานออกมาให้เห็นแล้วว่าสมควรที่จะได้รับสิทธิ์ในการรักษาตำแหน่งของเขาเอาไว้ได้ แล้วการที่ทางอาริสันกลับมาคุณจะไปไล่ให้เขากลับไปเป็นตัวสำรองเลยเหรอมันคงจะไม่แฟร์นักนะ ดังนั้นจากมุมมองส่วนตัวของผมเองมันไม่ควรจะมีการันตีตำแหน่งล่วงหน้าไปก่อนเลยว่าหากอาริสันฟิตกลับมาเขาต้องได้ลงสนามเป็นตัวจริงทันทีแต่สิ่งที่คุณควรทำก็คือการมองไปที่ผลงานของผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นในสนามซ้อมหรือในการแข่งขันจริงมากกว่า ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง เมื่อเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับทีมของเราในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ท่ามกลางความสนใจอย่างจริงจังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ขณะที่บรรดาสื่อในประเทศสเปนก็มีการออกมาโหมกระแสข่าวไม่เว้นแต่ละวันทำให้เรามักจะได้ยินแต่มุมมองของจากทางฝั่งโน้นและรวมไปถึงข้อเรียกร้องต่างๆจากตัวของทางนักเตะเอง แต่ล่าสุดทางแกรมไบลี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังก็มีการออกมาเปิดเผยถึงมุมมองของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเราและรวมไปถึงบรรดาผู้บริหารรายอื่นๆเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะรายนี้ว่าพวกเขามองประเด็นนี้แบบไหนและอย่างไรกัน ลิเวอร์พูลตั้งใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะและการพูดคุยกับตัวแทนของเขาเองก็มีการดำเนินการอยู่ในเบื้องหลังมาโดยตลอดในช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาไบลี่กล่าว ก่อนหน้านี้ผมก็เคยเปิดเผยไปแล้วว่ามันมีความสนใจจากทางเรอัลมาดริดเข้ามาแต่ในเวลานี้มันก็เริ่มมีบางสโมสรยักษ์ใหญ่ของทวีปยุโรปที่กระโดดเข้ามาร่วมวงกับพวกเขาในการขอแย่งชิงลายเซ็นของนักเตะรายนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์แมงที่ต่างก็มีการสอบถามข้อมูลในเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวเขาเข้ามาแล้ว แต่แหล่งข่าวจากภายในสโมสรลิเวอร์พูลเองก็มีการยืนยันกับผมออกมาว่าพวกเขาและรวมไปถึงทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรเองต่างก็มีความเชื่อมั่นว่าดาวเตะวัย 26 ปีจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปก่อนเข้าสู่ช่วงคริสต์มาส ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกคนหนึ่งที่กลายมาเป็นประเด็นร้อนฉ่าขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราหลังจากเจ้าตัวก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความระม้ายคล้ายคลึงกันกับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดังกล่าวข้างต้น เมื่อเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าและก็ได้รับความสนใจจากสโมสรในตะวันออกกลางที่มีความพยายามจะตามเกี้ยวพาราสีเขามาตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ในตอนนั้นพวกเขาก็ต้องประสบความล้มเหลวกลับไปเมื่อทางลิเวอร์พูลตอบปฏิเสธข้อเสนอเหล่านั้นกลับไปแบบไม่มีเยื่อใยและตัวของซาร่าเองก็ยังไม่ได้สนใจเรื่องการย้ายทีมในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตามล่าสุดจากการที่เขากำลังจะหมดสัญญากับทีมก็ทำให้ทางคีธไวเนสอดีต CEO ของทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันและสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าก็มีการออกมากล่าวอ้างเลยว่าข้อมูลที่เขาได้รับทราบมานั้นก็คือการที่ซาร่ากำลังจะย้ายไปอยู่ที่ซาอุโปรลีกหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลกำลังบริหารจัดการเรื่องนี้อยู่นะไวเนสกล่าว พวกเขากำลังหารือกับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เวอร์กิลฟานไดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่ในเบื้องหลังแต่จากสิ่งที่ผมได้ยินมาก็คือท้ายที่สุดซาลาห์จะย้ายไปอยู่ที่ตะวันออกกลาง นั่นคือสิ่งที่ผมได้รับการบอกกล่าวมาด้วยเหตุนี้ทำให้ทางลิเวอร์พูลมีความจำเป็นจะต้องบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารที่ออกมาตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็จะมีบทบาทสำคัญมากยิ่งขึ้นความคิดเห็นของเขาก็ได้รับฟังมากขึ้นด้วยจากการออกสตาร์ทการทำทีมได้อย่างยอดเยี่ยม นี่คือเหตุผลว่าทำไมเสียงของเขาถึงดังขึ้นมาอย่างชัดเจน หลังจากฟังคำกล่าวอ้างจากคนภายนอกถึงอนาคตของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูการตอบโต้จากทางสื่อของฝั่งเรากันบ้าง ไล่มาตั้งแต่ทางเดวิดลินส์เหยี่ยวข่าวสายหงจากทาง This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าซาลาห์ต้องการอยู่กับสโมสรต่อไป เพราะเขาโฟกัสที่การจารึกชื่อของตัวเองเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ด้วยการสร้างสถิติต่างๆ มากกว่าการจะไปรับทรัพย์ก้อนโตอย่างที่มีการกล่าวอ้างกันที่ตะวันออกกลาง มันชัดเจนมาโดยตลอดเลยนะว่าโมซาลาห์ต้องการอยู่กับทีมต่อไปลินส์กล่าว เขายังคงมีความสุขที่นี่และเขาก็ต้องการเดินหน้าที่จะทำลายสถิติต่างๆต่อไปดังนั้นผมเลยเชื่อมั่นว่าเขาจะตกลงสัญญาฉบับใหม่กันได้ ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ลินส์ที่ออกมายืนยันในทิศทางนั้นแม้แต่ทางพอล จอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงคนดังจากทาง The Times สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาให้ข้อมูลในประเด็นดังกล่าวข้างต้นไปในทิศทางเดียวกันด้วยโดยเฉพาะในมุมมองของทางลิเวอร์พูลที่ก็ต้องการจะรั้งตัวเขาเอาไว้กับทีมต่อไปเหมือนกัน ระยะเวลาของสัญญาจะเป็นส่วนสำคัญในการเจรจานะและหากคุณดูทั้งตัวของเวอร์กิล ฟานไดค์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์พวกเขาก็ยังไม่มีการส่งสัญญาณถึงผลงานที่จะมีการตกลงมาเลยจอยส์กล่าว นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงเดินหน้าผลักดันการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับพวกเขาทั้งที่โดยปกติแล้วพวกเขาไม่ค่อยจะทำอะไรแบบนี้ให้กับนักเตะที่มีอายุเกินกว่า 30 ปีขึ้นไป สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือมันขึ้นอยู่กับการให้สัญญายาวตามที่โมต้องการแต่นอกเหนือจากตัวของโมเองแล้วมันก็ยังมีเอเย่นส่วนตัวของเขาที่เข้ามามีส่วนร่วมในการเจรจาด้วยและริชาร์ด ฮิวจ์จะเป็นคนบริหารจัดการในเรื่องเหล่านี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ